การลงทะเบียน Soft Token ในระบบ New GFMIS Thai ก่อนการลงทะเบียน ผู้ลงทะเบียนจะต้องติดตั้งยืนยันตัวตนในแอปพลิเคชันเป๋าตัง และแอปพลิเคชัน Nexus Smart ID เรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนการขอรหัสผ่านเริ่มต้นของ Soft Token ผู้ลงทะเบียนด้วย Username Password ให้ข้ามขั้นตอนนี้ สำหรับผู้ลงทะเบียนด้วย Token Key จะต้องทำการขอรหัสผ่านเริ่มต้นของ Soft Token ก่อน โดยเข้าสู่ระบบ New GFMIS Thai หลังจากนั้นคลิกปุ่ม Login by Token ตามขั้นตอนปกติ ให้ผู้ลงทะเบียนเลือกเมนูข้อมูลส่วนตัวในแถบเมนูฝั่งซ้ายของหน้าจอ จากนั้นคลิกปุ่มขอรหัสผ่านเริ่มต้นของ Soft Token ระบบจะสร้างรหัสผู้ใช้และรหัสผ่านสำหรับเข้าลงทะเบียน Soft Token ให้ผู้ลงทะเบียนคัดลอกรายละเอียดรหัสผู้ใช้และรหัสผ่านเริ่มต้นไปไว้ที่โปรแกรม Microsoft Word โดยใช้วิธีคัดลอกและวาง Username Password นี้จะใช้สำหรับล็อกอินในการลงทะเบียน Soft Token ต่อไป จากนั้นคลิกปุ่มกดเพื่อยืนยันและทำการล็อกเอาท์เพื่อดำเนินการในขั้นตอนถัดไป ขั้นตอนที่ 1 การลงทะเบียน คลิกปุ่ม Login by Soft Token ผู้ลงทะเบียนด้วย Token Key ให้ระบุ Username Password ที่ได้คัดลอกไว้ในโปรแกรม Microsoft Word สำหรับผู้ลงทะเบียนด้วย Username Password สามารถใช้รหัสผู้ใช้งานและรหัสผ่านเดิมได้ทันที เมื่อระบุรหัสผู้ใช้งานและรหัสผ่านเรียบร้อยแล้ว คลิกปุ่มเข้าสู่ระบบ จากนั้นคลิกปุ่มลงทะเบียน Soft Token ระบบแสดงหน้าจอการลงทะเบียนมีทั้งหมด 5 ขั้นตอน คลิกปุ่มเริ่มลงทะเบียน ระบบแสดงหน้าจอลงทะเบียนพิสูจน์ตัวตนระบบ New GFMIS ให้ระบุเลขที่ประจำตัวประชาชน 13 หลัก ในขั้นตอนนี้หากระบบแสดงปุ่มอัปโหลดไฟล์ PDF ให้ผู้ลงทะเบียนแนบคำสั่งมอบหมายเป็นลายลักษณ์อักษร เพื่อกำหนดตัวบุคคลผู้มีสิทธิ์ใช้งานระบบ New GFMIS Thai ขนาดไฟล์ไม่เกิน 10 เมกะไบต์ หากระบบไม่แสดงปุ่มอัปโหลดไฟล์ PDF ให้ผู้ลงทะเบียนดำเนินการระบุเลขประจำตัวประชาชน 13 หลัก จากนั้นคลิกปุ่มขั้นตอนถัดไป ระบบแสดงข้อความการยินยอมให้เก็บรวบรวมข้อมูล สามารถติ๊กที่ช่องข้าพเจ้ายอมรับ และคลิกปุ่มยืนยันการลงทะเบียน เพื่อจบการลงทะเบียนขั้นตอนที่ 1 ขั้นตอนที่ 2 พิสูจน์ตัวตนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง ให้ผู้ลงทะเบียนคลิกปุ่มเริ่มดำเนินการ บนหน้าจอคอมพิวเตอร์ ระบบจะแสดงหน้าจอ QR Code ให้เริ่มทำการพิสูจน์ตัวตนผ่านแอปเป๋าตัง ให้ผู้ลงทะเบียนเปิดแอปเป๋าตังบนโทรศัพท์มือถือของผู้ลงทะเบียน จากนั้นเลือกบริการจากเมนูด้านล่างของหน้าจอแอปเป๋าตัง เลื่อนหน้าจอมาที่บริการอื่น ๆ เลือก New GFMIS Thai หน้าจอแสดงความยินยอมขอให้เปิดเผยข้อมูล ให้เลือกยอมรับทั้งหมด จากนั้นคลิกปุ่มยืนยัน และใช้แอปเป๋าตังสแกน QR Code บนจอคอมพิวเตอร์ เมื่อสแกน QR Code สำเร็จ ระบบจะแสดงข้อความบนหน้าจอโทรศัพท์มือถือ ดำเนินการยืนยันเป๋าตังสำเร็จ กลับมาที่หน้าจอคอมพิวเตอร์ คลิกที่ปุ่มตรวจสอบสถานะ ระบบจะแสดงข้อความท่านได้ดำเนินการในขั้นตอนการพิสูจน์ตัวตนเสร็จสิ้นแล้ว จากนั้นคลิกปุ่มไปขั้นตอนตรวจสอบข้อมูลและยืนยันข้อมูล เพื่อจบการลงทะเบียนขั้นตอนที่ 2 ขั้นตอนที่ 3 ตรวจสอบและยืนยันข้อมูล คลิกปุ่มเริ่มดำเนินการ ให้ผู้ลงทะเบียนตรวจสอบข้อมูลส่วนที่ 1 ประวัติส่วนตัว ที่อยู่ปัจจุบันให้ถูกต้องครบถ้วน ในช่องอีเมล ระบุอีเมล address ให้ถูกต้อง อีเมลจะผูกข้อมูลกับเลขประจำตัวประชาชน ไม่สามารถใช้อีเมลร่วมกับผู้อื่นได้ จากนั้นคลิกปุ่มยืนยันอีเมล ระบบจะแสดงหน้าจอยืนยันอีเมล ให้คลิกปุ่มส่งรหัสยืนยัน ระบบจะส่งรหัส OTP ไปยังอีเมลที่ระบุไว้ ให้ผู้ลงทะเบียนตรวจสอบอีเมลในกล่องข้อความหรือตรวจสอบที่เมลถังขยะ หลังจากนั้นทำการคัดลอกรหัส OTP 6 หลัก มาระบุลงในช่องรหัสที่ได้รับจากอีเมล คลิกปุ่มตรวจสอบรหัส ระบบจะแสดงข้อมูลส่วนที่ 2 ตำแหน่ง สถานที่ทำงาน ให้ผู้ลงทะเบียนระบุข้อมูลให้ถูกต้องครบถ้วน จากนั้นคลิกปุ่มขั้นตอนถัดไป ตรวจสอบข้อมูลอีกครั้ง หากข้อมูลถูกต้อง คลิกปุ่มยืนยันข้อมูล หากต้องการแก้ไขข้อมูล สามารถคลิกปุ่มกลับไปแก้ไขข้อมูล หน้าจอแสดงผลการลงทะเบียน สถานะรอการอนุมัติ จากนั้นคลิกปุ่มเสร็จสิ้น ที่หน้าเว็บไซต์ลงทะเบียน หากในขั้นตอนที่ 4 แสดงปุ่มอนุมัติการลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว ท่านสามารถดำเนินการในขั้นตอนที่ 5 ได้ทันที หากขั้นตอนที่ 4 แสดงปุ่มรออนุมัติ ผู้ลงทะเบียนต้องรออีเมลแจ้งการอนุมัติลงทะเบียนจากกรมบัญชีกลาง หากได้รับอีเมลยืนยันสถานะการลงทะเบียน ให้ดำเนินการล็อกอินเข้าสู่ New GFMIS Thai เพื่อดำเนินการต่อไปในขั้นตอนที่ 5 หากได้รับอีเมลปฏิเสธการลงทะเบียน ท่านสามารถอ่านเหตุผลการปฏิเสธการลงทะเบียน และดำเนินการลงทะเบียนใหม่ในขั้นตอนที่ 1 ขั้นตอนที่ 5 ลงทะเบียน Soft token คลิกปุ่มเริ่มดำเนินการ จากนั้นคลิกปุ่มตกลงเพื่อเริ่มการ Activate Soft Token บนหน้าจอคอมพิวเตอร์ ระบบจะแสดง QR Code ให้ผู้ลงทะเบียนเปิดแอปพลิเคชัน Nexus Smart ID บนโทรศัพท์มือถือ จากนั้นคลิกปุ่มสแกน QR Code บริเวณด้านล่างของหน้าจอโทรศัพท์มือถือ แอป Nexus Smart ID แสดงรูป New GFMIS Thai คลิกปุ่ม Activate จากนั้นตั้งรหัสผ่าน 6 หลัก คลิกปุ่มโอเค และยืนยันรหัสผ่าน 6 หลักอีกครั้ง จากนั้นคลิกปุ่มโอเค แอป Nexus Smart ID จะให้เลือกตั้งค่าใช้งานสแกนใบหน้าหรือสแกนนิ้วมือ เมื่อดำเนินการเสร็จสิ้นแล้ว จะแสดงแถบสีเขียวด้านล่างของโทรศัพท์ กลับมาที่หน้าจอคอมพิวเตอร์ จากนั้นคลิกปุ่มตรวจสอบสถานะ ระบบแสดงข้อความท่าน Activate Soft Token เสร็จสิ้นแล้ว คลิกปุ่มกลับไปหน้าแรก ระบบจะกลับมาที่ขั้นตอนการลงทะเบียน คลิกปุ่มเข้าสู่ GFMIS Web Portal เพื่อเข้าใช้งานระบบ New GFMIS Thai ผ่าน Soft Token